แล้วคันนี้นะคะก็เป็น ฟอร์ด Everest นะคะ รุ่น 2.0 Titanium Plus นะคะ กับโชว์รูมยอดขายอันดับ 1 5 ปีซ้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรา สวัสดีค่ะพบกับเนกแล้วนะคะ กับโปรโมชั่น ฟอร์ดby เนนะคะ วันนี้นะคะเนกก็อยู่ที่ ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี ปทุมธานีเช่นเคยค่ะ กับโชว์รูมยอดขายอันดับ 1 5 ปีซ้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้มีรถสวยเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะคะ Bi-turbo นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 213 แรงม้าเลยทีเดียวสำหรับด้านหน้าค่ะ วันนี้นะคะก็จะมี ชุดแต่งเพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟแบบ Bi-LED ซึ่งก็เป็นไฟเขาเรียกว่าไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันนั่นเองค่ะหน้าแบบทรงเดิมนะคะ ซึ่งอันนี้กระจังหน้าทรงเดิมจะเป็นกระจังหน้าที่มีเขาเรียกว่าเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ พร้อมกับช่วยระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ช่วยให้รถเนี่ย รับลมนะคะ เข้าในห้องเครื่องยนต์นะคะ ช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานไม่หนักมากนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะที่ฝากระโปรงนะคะ จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ เป็นตัวหนังสือเอเวอเรสต์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสีโครเมียมนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้รถนะคะ ดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ จะมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ล็อกความเร็ว แล้วก็ระบบช่วยเขาเรียกว่าช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมกับ lane keeping นะคะ เตือนนะคะ เวลาลูกค้าขับออกนอกจราจรนะคะ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 speed เลยทีเดียวค่ะคันนี้นะคะ และคันนี้นะคะที่พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ Cruise Control นะคะ ล็อกความเร็วได้พร้อมกับ Adaptive Cruise Control นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะคะ คันนี้นะคะจะมีไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นไฟตัดหมอกแบบเขาเรียกว่าเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นั่นเองค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นล้อแม็กนะคะ ซึ่งเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะคะ พร้อมยางกู๊ดเยียร์นั่นเองค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255 นะคะ 50 นะคะ R20 นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะ ข้างในรถเนี่ยเราเป็นเบาะสีคอนยักซึ่งก็เป็นเบาะสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเราขออนุญาตพาลูกค้าชมเบาะสีเบาะก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะคอนยักนะคะ เบาะคอนยักนะคะ จะมีในรถรุ่น Titanium Plus Bi-Turbo ซึ่งเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ มีให้เลือก 2 สีนะคะ รถนะคะก็จะมีสีขาวมุกนะคะ กับสีดำนั่นเองค่ะ ที่จะสามารถเลือกเป็นเบาะสีคอนยักได้นะคะ อันนี้นะคะ ราคานะคะจำหน่ายนะคะคันนี้จะอยู่ที่1,809,000 บาทนะคะ ซึ่งจะเป็น ราคาที่รวมกับสี cognac เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวในขออนุญาตพาอธิบายนะคะ ด้านในรถนะคะ พร้อมกับระบบต่างๆนะคะ ที่ อยู่ข้างในรถคันนี้กันบ้างว่ามันดียังไงบ้างหรือว่ามันเจ๋งยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ เบาะอันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เบาะไฟฟ้านี่ปรับได้ 6 ทิศทางค่ะ คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ซึ่งเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อมปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ บนพวงมาลัยนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะปุ่มแรกนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Cruise Control นะคะ Cruise Control เนี่ยเรากดใช้งานนะคะ มันจะช่วยในส่วนของการเขาเรียกว่าล็อกความเร็วขณะเราขับทางไกลนะคะ เพื่อลดอาการเมื่อยล้าค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะยังมีในส่วนของระบบช่วยเขาเรียกว่า เป็น รักษาระยะห่างรถคันหน้านะคะเขาเรียกว่ามันจะปรับได้นะคะอันนี้จะเป็นปุ่มนะคะสำหรับการปรับระยะนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตำแหน่งนะคะในการบอกว่าระยะของเรานะคะ ที่ตั้งไว้ก็คือ 4 ระยะแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะทำงานเวลาเราใช้คู่กับ Cruise Control ล็อกความเร็วนะคะ อันนี้เราใช้เวลาเราขับทางไกลนะคะลดอาการเมื่อยล้านะคะ เราควบคุมที่พวงมาลัยอย่างเดียวนะคะ เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรือว่าไม่ต้องแตะเบรกนะคะ ถ้าเกิดว่า Cruise Control เนี่ยรูปรถคันนี้ค่ะ มันทำงานมันจะเป็นสีเขียว แล้วก็ อันนี้จะเป็น Lane Keeping ค่ะ เตือนเวลาขับออกนอกจราจรนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะช่วยหน่วงพวงมาลัยนะคะ เหมือนคล้ายๆว่ามันจะหน่วงเพื่อไม่ให้ออกนอกจราจรนะคะ มันคล้ายๆเป็นการหน่วงนะคะ เป็นการแบบพวงมาลัยมันจะฝืนนะคะ ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวเวลาเรา เปลี่ยนเลนนะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับคอนโซลข้างในนะคะ จะมาพร้อมกับเดินด้ายนะคะ เป็นสี ส้มนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะให้รับกับเบาะ cognac ของเรานะคะ ก็แบบนี้เลย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ เกียร์กันบ้างนะคะ เกียร์ของเราเนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 speed นะคะ สามารถปรับเป็นโหมดเขาเรียกว่าโหมดสปอร์ตนะคะ เป็นโหมดสปอร์ต ซึ่งโหมดสปอร์ตเนี้ยค่ะ ก็จะสามารถให้เขาเรียกว่าเราใช้เวลาเร่งแซงอะค่ะ คือรอบมันเนี่ยมันจะพร้อมให้เรา ขับได้ตลอดเวลาเลยนะคะ พร้อมกับปุ่มบนหัวเกียร์นี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าอันนี้จะเป็นโหมด manual นะคะ เป็นปุ่มบวกลบนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากขับเป็นเกียร์ manual เนี่ย เราก็สามารถกดบวกลบได้ที่หัวเกียร์ตรงนี้เลยนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นโหมดขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ four low นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มขับเคลื่อน4ล้อแบบ four low นะคะ ใช้งานง่ายๆ เพียงกดปุ่มนะคะ ปุ่ม four low นะคะ แต่ว่าการทำงานก็คือลูกค้าจะต้องเข้าเกียร์ N ก่อนนะคะ ถึงจะปรับเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ four low ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ปุ่มต่างๆ อันนี้จะเป็นปุ่มระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบล็อกเฟืองท้ายใช้เวลาลูกค้าติดหล่มนั่นเองค่ะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ เวลาเราถอยหลังเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนเวลารถมาด้านหลัง หรือมอเตอร์ไซค์ขับผ่านข้างหลัง หรือว่าเราจะชนด้านหลังเนี่ยค่ะ มันก็จะเปิดปุ่มนี้ไว้มันจะเตือนเรานะคะ จะเตือนที่จอนะคะ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นระบบช่วยจอดเทียบข้างนั่นเองค่ะ สำหรับ USB นะคะคันนี้จะมี USB ทั้งหมด 2 จุดนะคะ อันนี้คือจุดที่ 1 แล้วก็ด้านล่างอีกจุดหนึ่งนะคะ แอร์จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะ สำหรับ Panoramic Moonroof นะคะ เวลาเราเปิดนะคะ ก็จะเปิดกดปุ่มตรงนี้นะคะ ข้างในจะเป็น 7 ที่นั่งนะคะ นั่งได้ทั้งหมด 7 ที่นะคะ ด้านหลังนั่งได้อีก 2 ที่นะคะ ภายในห้องโดยสารกว้าง นั่งสบายมากๆเลยค่ะ ปุ่มนี้ก็จะมีปุ่มเขาเรียกว่า อันนี้เป็นที่ใส่แว่นตานะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่ชอบการเดินทางนะคะ เวลาปิดก็ปิดง่ายๆ แบบนี้นั่นเอง ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้นะคะ เราใส่เป็นไฟท้ายแบบ GLC สีดำนั่นเองค่ะ ซึ่งรถสีดำใส่ไฟท้าย GLC โคมสีดำก็ทำให้รถดู ดุขึ้นสวยขึ้นนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าจะไปใส่ชุดF150 Body Kit นั่นเองค่ะ เดี๋ยวลูกค้าขับออกไปก็จะไปแปลงร่างเป็น F150 Body Kit กันแล้วนะคะ สำหรับนี่นะคะก็เป็นไฟท้ายแบบ GLC เนี่ยเวลาเราเปิดไฟ อันนี้จะเปิดไฟเลี้ยวอยู่นะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวมันจะเป็นเส้นแบบนี้พร้อมไฟ LED แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยค่ะคาดท้าย เนี่ยเนก็ใส่เป็นคาดท้ายเอเวอเรสต์เป็นอันนี้จะเป็นตัวอักษรเอเวอเรสต์พร้อมไฟนะคะ เวลาลูกค้าเบรกเนี่ยมันจะมีไฟเป็นสีแดง เวลาลูกค้าถอยมันจะมีเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราใส่เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังมันมีมากับรถอยู่แล้วนะคะ อันนี้ซึ่งก็จะเป็นเซ็นเซอร์เตือนนะคะ เวลาเราขับจะถอยเวลาเราจอดนะคะหรือว่าเวลามีรถมาด้านท้ายก็จะเป็นเซ็นเซอร์เตือน เวลาเราถอยหลังด้วยนั่นเองสำหรับด้านท้ายนะคะนี่ค่ะ เวลาเปิดก็เปิดง่ายๆนะคะ ฝาท้ายเปิดได้4แบบนะคะ ก็คือ เปิดจากกุญแจนะคะ เปิดเป็นฝาท้ายแบบ hands-free นะคะ แล้วก็ เปิดจากตรงนี้แล้วก็เปิดจากด้านในรถได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มเขาเรียกว่าพับเบาะไฟฟ้าแถวที่3นะคะ เวลาพับก็จะลงไปง่ายดายแบบนี้ นี่ค่ะ สำหรับคันนี้นี่ก็เบาะคอนยักนี่ลูกค้าต้อง ทำการสั่งจองไว้นิดนึงเนาะเพราะว่ามีรถสีดำกับสีขาวมุกเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตปิดท้ายรถนะคะ สำหรับที่กำลัง ดูรถครอบครัวอยู่ก็สามารถปรึกษาเนได้นะคะ อยากจะแต่งแบบไหนเนก็มีชุดแต่งรีวิวไว้ค่อนข้างจะหลายคันนะคะ ในช่องของเนนะคะ ลูกค้าก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดรับชมได้นะคะ มีให้เลือกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุด F150 นะคะ ชุด Raptor นะคะหรือว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบเขาเรียกว่ากระจังหน้าแบบ Victor นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายมากมาย หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นส่วนลดเงินดาวน์ 100,000 บาท หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% ค่ะ ก็สามารถทักเนมาได้นะคะ ถ้าเน ส่งไลน์มาแล้วเนยังไม่อ่านรบกวนลูกค้าโทรก็ได้ค่ะ จะได้ให้ได้คำตอบได้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวเป็น ฟอร์ด Everest ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ